เปิดตัวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับ Harley Davidson ตัวใหม่ ห้า ตัว ได้แก่ สองพันยี่สิบสอง LowRier S LowRier S T Street Glide S T Road Glide S T และ CVO Road Glide Limited มาเริ่มกันที่ สองพันยี่สิบสอง LowRier S ปีนี้มีการปรับดีไซน์ตัวรถที่เปลี่ยนไปจากปีที่แล้วอย่างมาก อาทิเช่น มาตรวัดความเร็วจากที่เคยอยู่ตรงถังน้ำมัน ก็ย้ายมาอยู่ตรงแฮนด์บาร์ และที่เด่นที่สุดคือเครื่องยนต์ที่อัพให้ใหญ่ขึ้น โดยใช้เครื่องยนต์ Milwaukee แปด หนึ่งหนึ่งเจ็ด ความจุ หนึ่งร้อยเจ็ด cubic inch หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ซีซี จ่ายเชื้อเพลิงด้วยระบบหัวฉีด ระบายความร้อนด้วยอากาศ กรองอากาศแบบยื่นไปข้างหน้า แรงม้าสูงสุด เก้าสิบสามจุดแปด แรงม้าที่ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นิวตันเมตร ที่ สามพันห้าร้อย รอบต่อนาที ราคา หนึ่งล้านสี่หมื่นแปดพัน บาท ในสี Vivid Black และ หนึ่งล้านห้าหมื่นสองพัน บาท ในสี Gunship Grey ไปต่อกันที่โมเดลใหม่ล่าสุดอย่าง สองพันยี่สิบสอง Harley Davidson LowRier S T ขอบอกตามตรงตอนที่ผมเห็นครั้งแรกเนี่ย ผมแทบกรี๊ดเลย เพราะอย่างที่เห็นน่ะ นี่มัน Harley Davidson Dyna เอฟ เอ็กซ์ อาร์ ที ชัดๆ โดย LowRier S T จะมีสเปคที่เหมือนกับ LowRier S แต่จะมีโม่งที่ได้ปรับลุคให้มีความทันสมัยมากขึ้น ออกแบบโดยคุณไดนากาโอะและกระเป๋าข้างความจุ ห้าสิบ ลิตร ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทในสี Vivid Black และ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน บาทในสี Gunship Grey ไปต่อกันที่สองสหายสาย Sport Touring อย่าง Street Glide S T และ Road Glide S T โดยทั้งสองจะมีออปชั่นเช่นเดียวกับ Street Glide Special และ Road Glide Special แต่จะมีการปรับแต่งช่วงล่างให้เกาะถนนมากยิ่งขึ้น ระบบ Drag Torque Slip Control และมีการลดน้ำหนักให้เบาลงประมาณ ห้าถึงหก กิโล และใช้เครื่องยนต์ Milwaukee แปด หนึ่งหนึ่งเจ็ด Street Glide S T และ Road Glide S T ราคา หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทในสี Vivid Black และ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทในสี Gunship Grey ไปต่อกันที่ตระกูล CVO โดยปีนี้จะมี CVO ตัวใหม่อย่าง สองพันยี่สิบสอง CVO Road Glide Limited ที่ใช้เครื่องยนต์ Milwaukee แปด หนึ่งหนึ่งเจ็ด และมีออปชั่นมากมาย อาทิเช่น ระบบ Infotainment Boom Box จี ที เอส รับสัญญาณ เอ เอ็ม และ เอฟ เอ็ม หน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด หนึ่งร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร ลำโพง สี่ ดอก ชุดหูฟังไร้สายจาก Boom ระบบเชื่อมต่อบลูทูธ ระบบจำเสียง หน้าจอแสดงผล อี ไอ ที เอ็ม เอฟ ราคา สามล้านสองแสนแปดหมื่นสามพัน บาทในสี
Hightail Yellow Pearl, Wicked Orange Pearl, Dante's Red Fade.
สองพันยี่สิบสอง CVO Road Glide มีออปชั่นเช่นเดียวกับ CVO Road Glide Limited และ CVO Street Glide CVO Road Glide ราคา สามล้านหกหมื่นเก้าพัน บาทในสี
Wicked Orange Pearl, Envious Green Fade, Blue Steel.
และ CVO Street Glide ราคา สามล้านหนึ่งหมื่นหกพัน บาทในสี
Wicked Orange Pearl, Envious Green Fade, Blue Steel.
และในปีนี้ Harley Davidson ยังมีเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งตัว โดยจะมีการเปิดตัว Sportster ตัวใหม่ และมีความเป็นไปได้ที่จะเป็น Sportster เก้าเจ็ดห้า มากที่สุด เพราะพอดูจากทรวดทรงองค์เอวแล้ว มีความใกล้เคียงกันมากถึงมากที่สุด เมื่อมีการเปิดตัวมาแล้วเราจะมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง จบไปแล้วนะครับกับการอัปเดต Harley Davidson สองพันยี่สิบสอง ข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดสิ่งใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ